สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Salt 2 นะครับผม Shores of Gold นะครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดผจญภัยนะครับ ในธีมของประมาณว่าแบบ อ่า โจรสลัดอะไรประมาณนี้ทุกคน แล้วก็อ่า Open World ด้วยนะครับ เกมนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมกันดูนะครับผม ไปที่ New Game กันเลย ตอนแรกเขาก็จะให้เราใส่ชื่อก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย จึ๊บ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  FRANKER อันนี้ก็อ่ะ versus หนึ่ง <laughs> โอเคไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็ โอ้โห เรามีอะไรบ้างเนี่ย มีแคมป์ มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะทุกคนตอนนี้โอ้แต่ lag นิดนึงนะเนี่ย <laughs> ค่อนข้างจะ lag นิดๆนะหน่วงๆนิดนึง แต่เกมมัน Early Access นะครับ อาจจะมีแบบ lag มากนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะอะไรเอ่ย อันนี้เป็น โอ้โห เรือนะครับ อันนี้แพใช่ไหม อันนี้เรือ ต้องใช้ โอ้โห ใช้ท่อนไม้ ใช้ผ้านะครับ ใช้แท่ง แท่งอะไรวะเนี่ย แท่งทองแดง เออ อันนี้อะไรวะ sandpaper กระดาษทราย ใช้เชือกด้วยนะครับ ตรงนี้มีอะไรอีกไหม ไม่มีละ มีแค่อันนี้อย่างเดียวนะ อันนี้เหมือนเป็นโต๊ะต่อเรือนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็สำรวจต่อตรงนี้ มีโต๊ะอะไรวะเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นบันทึกนะครับ ตรงนี้เฮ้ยมี quest ด้วยว่ะ quest quest เขาบอกว่าให้หา ให้หาถ้ำนะครับ เออ ตัวให้มีดว่ะ ตรงนี้โหมด combat เออ ตรงนี้อะไรวะเนี่ย แผนที่นะครับ มีแผนที่ อันนี้อะไรวะ ขวดเปล่า มีเข็มทิศ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือน mark mark อะไรใต้สักอย่างนะ เดี๋ยวลองมาดูที่ inventory ก่อนนะครับ ตรงนี้เราสามารถ อ่า เลือกเลขได้นะ นี่ อันนี้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม กดออกมา นี่เลขหนึ่ง เลขสองคือเข็มทิศ นี่ แล้วก็เลขสามคือ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ location ที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้แล้วมั้งนะทุกคนนะ เออ น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเค แถวนี้มีอะไรอีกไหม อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คือขวดเปล่าอีกแล้ว อันนี้เราเก็บได้ปะเนี่ย อันนี้เหมือนจะเก็บไม่ได้นะ อันนี้ย่อได้ด้วย นั่งได้ด้วยนะ กระตุกนิดนึงนะทุกคน ทำไมมันกระตุกก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย เก็บดอกไม้มา ดอกไม้สีเหลือง คืออะไรไม่รู้ ไปครับผม แถวนี้มีอะไรอีกปะเนี่ย อันนี้เก็บไม้ได้ด้วยนะครับ ไป ได้เวลาสำรวจเกาะกันแล้วทุกคน รู้สึกว่าใน quest เนี่ยเขาให้เราหาถ้ำนะครับ แล้วถ้ำมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเตรียมมีดไว้ก่อนเลย <laughs> เผื่อเจออะไรไม่ชอบมาพากล โอ้ ดอกไม้เก็บมา แหม ภาพก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะ สวยอยู่ มีบางช่วงนะครับที่แบบแหลกบ้างหน่วงบ้างนะ อืม ผมว่าเขาต้องแบบแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะ เพราะเกม เกมแบบนี้ไม่น่าแหลกมากนะ <laughs> เออเนี่ยบางช่วงก็ไม่แหลก บางช่วงก็แหลกเฉยเลย ไปครับผม สำรวจกัน มีต้นมะพร้าวด้วยอะ ต้นมะพร้าวโคตรเฟี้ยว แถวนี้มีอะไรไหมครับ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ตรงนั้นมีดอกไม้ เฮ้ย กวาง ฆ่ากวางดีกว่าทุกคน เจือก เฮ้ย เฮ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว หืม โห วิ่งคนเร็ว วิ่งเร็วจัด เฮ้ย มันหยุด มันหยุด โอ้นู่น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  โอ้ ไม่ทันหรอก โอ้โห วิ่งไปเกิน ดูวิ่งไปดูแล้วน่ะ ดู <laughs> ปล่อยไปเถอะ โอ้ย เร็วจัด เราเก็บดอกไม้ก่อนเลยแล้วกันตอนนี้ เฮ้ย ได้อะไรมาด้วยอ่ะ อันนี้คือสมุนไพรนะครับ เฮ้ย มันจอดแล้ว มันจอดแล้ว ไอ้กวางมันจอดแล้ว วิ่งไปฆ่ามันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย นี่แน่ ได้อะไรเนี่ย ได้เขากวาง ได้เนื้อ อันนี้ได้หนังด้วย โอ้โห ได้เขาได้เนื้อได้หนังมาทุกคน โคตรดี ทีนี้ โห ไปไหนกันต่อวะเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีแร่ นี่ไง แร่ เจือก อ้าว เออมันต้องมีเครื่องมือนะครับ ใช้ดาบฟันไม่ได้นะ โอเค ไป ลุยกันต่อ ดอกไม้ สมุนไพร เก็บมาให้หมด ได้ไฟเบอร์มาด้วยนะ เฮ้ย ตรงนั้นมันบ้านคนใช่ไหมน่ะ เฮ้ย เจอบ้านคนว่ะทุกคน บ้านคนไหนไปดูหน่อยสิ โอ้ อะไรเนี่ย ดุนเคนแมน ขอเข้าบ้านหน่อยครับ อ้าว ต้องใช้กุญแจทุกคน กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ไหน เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห มีเนื้อกวาง มีถ้วยไม้ ก็มีขวดเปล่า โอ้โห ของเยอะ เฮ้ย นี่มันซากกระดูกคน copper เฮ้ย มีกระดูกคนด้วย เฮ้ย ได้กระดูกคนมาทำไมวะเนี่ย อันนี้เก็บได้ปะ เฮ้ย เก็บได้วะ โอ้ยเก็บได้หมดเลยอะทุกคน มา วันนี้มีกล่อง เฮ้ย อันนี้มีหัวขวานด้วยนะครับ ชิ้นส่วนหัวขวานอะไรอย่างงี้เหรอ เฮ้ย เอาว่ะ แล้วกุญแจมันอยู่ไหนเนี่ย เปิดได้อยู่เนี่ย เปิดไม่ได้ว่ะทุกคน เขา เฮ้ย ตรงนี้มี เดี๋ยวนะ อ่านแป๊บหนึ่ง เขาบอกว่ากุญแจซ่อนอยู่ในกุญแจ storage ตึ๊ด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  tombstone ใช่ไหม เขาบอกว่ามันอยู่ที่หลุมฝังศพหินเหรอ ใช่ไหม แสดงว่าเราต้องไปหาหลุมฝังศพหินนะดิ ถูกปะ โอเค สงสัยเราต้องไปหา อ่า หลุมฝังศพอะไรมานี้ปะ แต่ต้องเดินหากันดูนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ โอเค เฮ้ยแต่ผมแหลกมากเลยว่ะ แป๊บนึงนะ คือผมเปิด VSync ไว้นะครับ แต่ลองปิดดูนะ จะลื่นขึ้นไหม เออมันลื่น มันลื่นขึ้นนะ เออ ลื่นขึ้น ลื่นขึ้น ถือว่าโอเค มา เราไปหาหลุมฝังศพกันดีกว่า แล้วหลุมฝังศพมันอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เออ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ Sandy Grotto โอ้ ทุกคน ตรงนี้มี โอ้ มีอะไรวะเนี่ย นี่มันเหมือนกับ Cooking Station เป็น อ่า สถานที่ไว้ปรุงอาหารนะครับ โอ้ มีต้องใช้ อันนี้เนื้อหมีนะ แล้วก็ใช้ Cooking Oil นะครับ โอ้ ทำอาหารได้ด้วยทุกคน สุดยอดไปเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้ตรงสัญลักษณ์ที่ติ๊กถูกเนี่ย ก็คือของที่เราทำได้เลยนะครับ ในตอนนี้เนาะ อ๋อ อันนี้ใช้ดอกไม้ ใช้ อ่า ไฟเบอร์นะครับ ใช้ขวดเปล่า ในการทำ อ่า น้ำมันอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ทำได้นะครับ แล้วก็เป็น เฮ้ย อันนี้มี health health potion ใช่ไหม เออ มี stamina potion ด้วย ต้องใช้เห็ด โอ้ เฮ้ย โคตรดี เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห มาเป็นรู เดี๋ยวเก็บไม้ก่อน เข้าไปได้ไหม เฮ้ย เข้าไปได้ว่ะ อ้าว เฮ้ย นี่มัน อ๋อ ในถ้ำ อ๋อ นี่คือตรงถ้ำนี่เอง นี่เราเก็บได้ปะ เฮ้ย อันนี้ อะไรวะเนี่ย เหยื่อตกปลา อันนี้เป็น เหมือนเป็นช้อนเหรอ หรืออะไรวะเนี่ย โอ้ สุดยอดไปเลยทุกคน ข้างในนี้มัน โอ้ย มีกล้วยด้วย อันนี้อะไรอ่ะ เหยื่อ หนอนเหรอ โอ้ โอ้โห ของเพียบเลยในนี้ โอ้โห ของโคตรเยอะ รู้สึกว่าตอนนี้ quest อัปเดตนะครับผม ให้กลับไปที่แคมป์นะ โอเค เฮ้ย หมีเหรอนะ โอ้โห หมี เดี๋ยวเก็บของก่อน เดี๋ยวนะ เราคลิกขวา อ๋อ คลิกขวากันได้ทุกคน มาสู้หมีกันดีกว่า จึก เฮ้ย จึก จึก อ้าว เอาหมี <laughs> หมีโดนสองสามทีตายเลยเหรอ ไว้เก็บเนื้อหมีไว้ก่อน นี่แน่ เฮ้ยตรงนี้มีหีบด้วย อันนี้เป็น อ่า พวกม้วนคัมภีร์นะครับ อันนี้เหมือนเป็นกางเกงหมวก อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนกับ ใบคราฟของอ่ะ เออ น่าจะใช่นะ เป็นใบคราฟของนะครับ อืม เราสามารถ เฮ้ย นี่เห็ดนี่ไง โอ้โห เห็ด เอามาเลย เห็ด ได้มาสามอัน โห มืดมากเลยว่ะ มองอะไรไม่เห็นเลย นะ เรามี โอ้ย นี่เห็ด โห เก็บมา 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 โอ้ย ขวดเปล่า เก็บได้ไหมเนี่ย เย่ มีอะไรที่เรา ยังไม่เก็บอีกปะ โอ้ย กระดูกคน ได้กระดูกมนุษย์มาอีกแล้ว <laughs> ตรงนี้เก็บไปแล้วนะครับ เรียบร้อย เราได้อะไรมาบ้างแล้ววะเนี่ย ไหนดูดิ ได้ ได้กล้วยมา ได้เนื้อมานะครับ แล้วก็ได้ใบอันนี้มา อ๋อ อ๋อ เรียนรู้ก่อน ตรงนี้ต้องเรียนรู้ตรงนี้ก่อนนะ นี่เรียนรู้ให้หมดเลย โอ้ ได้ของมาเยอะมาก กุญแจไม่มี อันนี้ waypoint คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ต <gasps> อนนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ทุกคน ค่อยๆเล่นไปก่อนแล้วกัน Equipment อืม อันนี้คือเป็นของที่ขายได้อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ น่าจะเป็นพวกของที่เอาไว้ขายนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนาะ คิดว่านะ ตรงนี้ก็เป็นของรวมทั้งหมดแน่เลย โอเค ตรงนี้มีของสวมใส่นะ มีใส่ส่วนหัวส่วนตัวส่วนเท้า มีเหยื่อตกปลาด้วย มีลูกศรธนู มีที่ใส่ที่คอนะครับ มีสร้อยคออะไรพวกนี้ แล้วก็มีแหวนด้วยนะครับ อันนี้เป็นพวกของตีบวก อันนี้สามารถคราฟได้เลยปะเนี่ย คราฟได้เลยปะ ปื๊ด คราฟไงวะ เขาบอกว่าต้องมี อ่า โต๊ะ โต๊ะคราฟก่อนประมาณนี้นะครับ อืม โอเค ได้เลย นอกนั้นก็ไม่มีอะไร อันนี้ skill นะ อันนี้รู้สึกว่าผมเก็บไอ้พวก ไม้พวกพืชอะไรพวกนี้มันก็จะเอาเบลนะครับ ในส่วนของอันนี้นะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ ตอนนี้เก็บของหมดยังเนี่ย เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ อันนี้หมดแล้ว ตรงนี้มีอะไรอยู่ไหม เอามีกล่อง โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ Angel Fish รู้สึกเป็นเหยื่อตกปลานะ อันนี้ เป็นแผนที่นะครับ ได้แผนที่มาด้วยนะ โอ้ มีแผนที่ด้วยว่ะ ไหนขอดูแผนที่เมื่อกี้หน่อยดิ แผนที่เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้เหรอ Waypoint หรือว่ามันเป็น อะไรบางอย่างวะ ผมไม่ค่อยเก็ตว่ะ แผนที่ดูยากมากเลยอะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้นี้มา waypoint คืออะไรวะ <laughs> ดูยากอะมันคืออีหยังอะ จืดโอ้ยดูไม่รู้เรื่องเลย โอเคทุกคน เขาบอกว่า อ่า ให้เรากลับ เฮ้ย อันนี้ โอ้โห pickaxe นี่ว่า ใช่ป่าวะ เดี๋ยวนะ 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 โอ้โห เกือบเดินกลับแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ นี่มัน pickaxe ใส่เลขสี่ไปเลย ไหนขอดูหน่อย ถ้างั้นเราสามารถทุบไอ้นี่ได้ไหม นี่แน่ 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 ได้เหรอวะ เฮ้ย นี่ไง ได้เอ่อก้อน copper นะครับ ได้ flint มาด้วย แล้วก็ได้ sandstone มาด้วยนะ รู้สึกเมื่อกี้เหมือนเห็นที่ทุบได้อีกนะ นี่ทุกคนผมเจอแล้ว แต่ว่ามันทุบไม่ได้นะ มันบอกว่าต้องเลเวลสิบของอ่าการขุดแร่ก่อนนะครับ ถึงจะมาขุดอันนี้ได้นะ เออ ตอนนี้ก็เลยยังขุดไม่ได้นะครับ จบเลย ไปออกไปกันดีกว่า ชืบ เย่ออกมาแล้ว อันนี้ heal point heal potion เออ heal point แล้วล่ะ โอ้ยงี้มีขวดอีกแล้ว ขวดเยอะมาก จืบจืบ โอเค ตรงนี้เราน่าจะทุบได้ ใช่หรือไม่ นั่นไง อือหือ เก็บไม้หมดเลย ตอนนี้เขาบอกว่าให้เรากลับบ้านก่อนนะครับ ว่าแต่บ้านเราอยู่ไหน <laughs> เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ย จะบอกนะ อันนั้นบ้านเราอ่ะ อ้าว อยู่ตรงนี้เองเหรอ เอ้า จริงปะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะ ข้างหน้านั่นคือถ้ำเหรอ โอ้โห ไอเราก็เดินหาตั้งนาน เขาบอกว่าให้เรา craft อ่า craft แพใช่ไหม อันนี้ อ๋อ ก็คือของที่เราได้มาจากในกล่อง ถูกปะ โอเค งั้นก็ craft เลย ชืบ เรียบร้อย แล้วไงต่อ แล้วเราต้องทำไงต่อ เฮ้ย ผมโดนไอ้กองไอ้กองไฟตรงนี้หลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เราทำไง เรือปะ นี่ไง วาง อ๋อ มันจะวางในน้ำให้เลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน ตอนนี้เหมือนรู้สึกว่าจะใกล้มืดแล้วนะครับผม ไป แต่เราลองไปว่ายน้ำเล่นกันดู ชืบ ขึ้นเรือ นี่ ขึ้นเรือได้แล้ว โอ้ย โคตรเจ๋งอะ อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คือ อ๋อ กลางใบเรือกับ อุ้ย เดี๋ยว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  กลางใบเรือนี่คือ let's go เลยเหรอเนี่ย โอ้โห โคตรเอาเรื่อง อันนี้คือแบบที่บังคับใช่ไหม บังคับไงอะ อ๋อ บังคับซ้ายขวานะครับ เฮ้ยเจ๋งดีว่ะ โอเคครับทุกคนสำหรับเกม Salt สอง ในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็โอ้โหน่าเล่นมากๆเลยนะ น่าจะได้ทำต่อแบบยาวๆเลยแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเกาะที่เหลือกันนะครับ ว่าจะไปเกาะนู้นเนาะใน part หน้านะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ย part นี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้มาแล้วครับผม สวัสดีครับ